นี่คือสคริปต์วิดีโอภาษาไทยความยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำเกี่ยวกับเครื่องบินโจมตีเบา Royal Thai Air Force AU ยี่สิบสาม Peacemaker ที่คุณสามารถใช้กับช่อง Auto Car ได้ครับ กองทัพอากาศไทยถือเป็นหนึ่งในกองทัพที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องน่านฟ้าและดูแลความมั่นคงของประเทศ โดยมีการนำเครื่องบินหลากหลายประเภทเข้าประจำการ ทั้งเครื่องบินรบเครื่องบินฝึกเครื่องบินขนส่งและเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อภารกิจเฉพาะทาง หนึ่งในเครื่องบินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะและมีบทบาทอย่างมากในอดีตของกองทัพอากาศไทยคือ AU ยี่สิบสาม Peacemaker เครื่องบินโจมตีเบาที่สร้างขึ้นจากพื้นฐานของเครื่องบินพลเรือน แต่ถูกดัดแปลงให้เหมาะสมกับภารกิจทางทหาร AU ยี่สิบสาม Peacemaker หรือที่บางครั้งถูกเรียกกันว่า Peacemaker ไอ ไอ พัฒนามาจากเครื่องบินขนส่งพลเรือนรุ่น Pilatus ที ซี หก Porter ของสวิตเซอร์แลนด์โดยสหรัฐอเมริกาได้ทำการดัดแปลงเพื่อให้สามารถทำภารกิจโจมตีและลาดตระเวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้คือการขึ้นลงระยะสั้น หรือที่รู้จักกันในชื่อ เอส ที โอ แอล ซึ่งย่อมาจาก Short Take Off and Landing ทำให้สามารถปฏิบัติการจากสนามบินที่มีรันเวย์สั้น สนามบินชั่วคราว หรือแม้แต่พื้นที่ในเขตทุรกันดารได้อย่างสะดวก เครื่องบิน AU ยี่สิบสาม ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างที่แข็งแรง ใช้งานง่ายและสามารถบำรุงรักษาได้โดยไม่ซับซ้อนกำลังเครื่องยนต์มาจากเครื่องยนต์เทอร์โบพรอป Pratt and Whitney แคนาดา พี ที หก เอ สองเจ็ด ที่มีกำลังประมาณ หกร้อยสี่สิบ แรงม้า ทำให้เครื่องบินมีความเร็วสูงสุดประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยบินไกลถึง เจ็ดร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แม้ว่าจะไม่ได้เร็วเท่ากับเครื่องบินขับไล่ แต่ความสามารถในการบินช้าและคงที่ทำให้ AU ยี่สิบสาม เหมาะสมกับภารกิจลาดตระเวนใกล้ชิดสนับสนุนภาคพื้นและการโจมตีเป้าหมายที่อยู่ในพื้นที่ป่าเขาหรือพื้นที่จำกัด ด้านอาวุธเครื่องบิน AU ยี่สิบสาม Peacemaker ถูกติดตั้งปืนกลแบบ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่ด้านข้างลำตัวสามารถใช้ยิงกดดันหรือโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกจรวดขนาด สองจุดเจ็ดห้า นิ้วและระเบิดทั่วไปได้ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในการเลือกใช้อาวุธตามลักษณะภารกิจแม้จะไม่ได้มีพลังทำลายล้างรุนแรงเทียบเท่าเครื่องบินรบขนาดใหญ่ แต่ก็เพียงพอต่อการสนับสนุนกำลังพลภาคพื้น และปฏิบัติการปราบปรามการก่อความไม่สงบในพื้นที่ชนบทหรือพื้นที่ชายแดน AU ยี่สิบสาม ได้ถูกนำเข้าประจำการในกองทัพอากาศไทยตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยสหรัฐอเมริกาเป็นผู้จัดหาให้ภายใต้โครงการช่วยเหลือทางทหารจุดประสงค์หลักคือใช้ในการปราบปรามการก่อความไม่สงบที่เกิดขึ้นในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในช่วงเวลานั้น เครื่องบินรุ่นนี้สามารถปฏิบัติการในสภาพพื้นที่ทุรกันดาร สนับสนุนภาคพื้นและใช้ในการลาดตระเวนตรวจการอย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงที่ประจำการกองทัพอากาศไทยใช้ เอ ยู ยี่สิบสาม ในหลายภารกิจไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันขบวนขนส่ง การลาดตระเวนชายแดน การโจมตีสนับสนุนทหารภาคพื้นในปฏิบัติการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ไปจนถึงการบินตรวจการและเฝ้าระวังภัยคุกคาม ความสามารถในการบินต่ำและความเร็วไม่สูงมากทำให้สามารถตรวจสอบพื้นที่เป้าหมายได้อย่างใกล้ชิด และให้ข้อมูลแก่หน่วยภาคพื้นได้ทันท่วงที แม้จะมีข้อดีหลายด้านแต่ เอ ยู ยี่สิบสาม ก็มีข้อจำกัดเช่นกันหนึ่งในนั้นคือเรื่องความปลอดภัย เนื่องจากเครื่องบินมีความเร็วต่ำและต้องบินในระดับต่ำ จึงตกเป็นเป้าหมายที่ง่ายต่อการโจมตีจากอาวุธเบาของฝ่ายตรงข้าม รวมถึงการที่โครงสร้างดัดแปลงจากเครื่องบินพลเรือนทำให้ความแข็งแรงและการป้องกันตัวเองจากการโจมตีไม่เทียบเท่ากับเครื่องบินรบแท้ๆอย่างไรก็ตามด้วยการฝึกฝนและยุทธวิธีที่เหมาะสมทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถใช้เครื่องบินรุ่นนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพยาวนานหลายทศวรรษ นอกจากนี้ เอ ยู ยี่สิบสาม ยังถูกนำไปใช้ในงานด้านมนุษยธรรมและการช่วยเหลือประชาชนในยามเกิดภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงเสบียงการอพยพประชาชนจากพื้นที่เสี่ยง หรือแม้กระทั่งการลาดตระเวนเฝ้าระวังพื้นที่น้ำท่วมและไฟป่า เครื่องบินรุ่นนี้จึงไม่ได้มีเพียงบทบาททางการทหาร แต่ยังมีคุณค่าต่อภารกิจช่วยเหลือประชาชนและสร้างความมั่นคงให้กับประเทศโดยรวม เมื่อเวลาผ่านไปเทคโนโลยีการทหารได้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด เครื่องบินรุ่นใหม่ๆมีประสิทธิภาพสูงกว่าและสามารถทำภารกิจได้ครอบคลุมมากขึ้น กองทัพอากาศไทยจึงค่อยๆ ปลดประจำการ เอ ยู ยี่สิบสาม Peacemaker และแทนที่ด้วยเครื่องบินแบบอื่นที่มีความเหมาะสมกับยุคสมัย อย่างไรก็ตามชื่อของ เอ ยู ยี่สิบสาม ยังคงเป็นที่จดจำในฐานะเครื่องบินที่เคยมีบทบาทสำคัญในการป้องกันประเทศและการรักษาความสงบภายใน ปัจจุบันแม้ เอ ยู ยี่สิบสาม จะไม่ใช่กำลังหลักในกองทัพอากาศไทยแล้ว แต่ก็ยังถูกกล่าวถึงในแวดวงการทหารและการบินในฐานะเครื่องบินที่มีความเฉพาะตัวและมีเรื่องราวที่น่าสนใจ หลายลำถูกเก็บรักษาไว้เพื่อจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและงานนิทรรศการทางการบิน เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของเครื่องบินรุ่นนี้ รวมทั้งบทบาทที่เคยมีต่อความมั่นคงของประเทศในยุคที่สถานการณ์บ้านเมืองมีความท้าทายอย่างมาก ความน่าสนใจอีกประการหนึ่งคือ เอ ยู ยี่สิบสาม ถือเป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นที่พัฒนามาจากเครื่องบินพลเรือนและถูกดัดแปลงให้เป็นเครื่องบินโจมตีเบาโดยตรง ซึ่งเป็นแนวคิดที่ไม่ค่อยพบเห็นในเครื่องบินรบทั่วไป แนวคิดนี้ทำให้เครื่องบินมีค่าใช้จ่ายต่ำทั้งในการจัดหาและบำรุงรักษา สามารถใช้สนามบินเล็กๆได้ และยังคงมีพลังเพียงพอสำหรับภารกิจทางทหารขั้นพื้นฐาน นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ เอ ยู ยี่สิบสาม ถูกเลือกนำมาใช้งานในกองทัพอากาศไทย การที่ประเทศไทยได้รับเครื่องบินรุ่นนี้มาใช้งานยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็น ซึ่งสหรัฐอเมริกามีความต้องการเสริมสร้างศักยภาพให้พันธมิตรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากการขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ AU ยี่สิบสาม จึงไม่ใช่เพียงเครื่องบินแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์และความร่วมมือระหว่างประเทศ ถึงแม้ในยุคปัจจุบันเครื่องบินรบที่ทันสมัยกว่า เช่น เอฟ สิบหก Fighting Falcon หรือ แจส สามสิบเก้า Gripen จะเข้ามามีบทบาทหลักในการป้องกันน่านฟ้าไทย แต่ AU ยี่สิบสาม Peacemaker ก็ยังคงมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่ไม่สามารถลืมเลือนได้ มันคือเครื่องบินที่ผสมผสานระหว่างความเรียบง่าย ความทนทาน และความสามารถที่ตอบโจทย์สถานการณ์ของประเทศในช่วงเวลาสำคัญ ทุกครั้งที่เราได้เห็น AU ยี่สิบสาม ในงานจัดแสดงเครื่องบินหรือนิทรรศการต่างๆ เราจะเห็นถึงความทรงจำของยุคสมัยที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับความท้าทายรอบด้าน และกองทัพอากาศไทยได้ใช้เครื่องบินรุ่นนี้ในการรักษาอธิปไตยและสร้างความมั่นคงให้กับประชาชน เครื่องบินรุ่นนี้คือบทพิสูจน์ว่าแม้จะไม่ได้มีความเร็วสูงหรือเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุด แต่ก็สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ทรงคุณค่าได้เมื่อถูกนำไปใช้อย่างถูกที่ถูกเวลา เรื่องราวของ AU ยี่สิบสาม Peacemaker จึงเป็นอีกหนึ่งบทสำคัญในประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทย และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่สนใจด้านการบินและการทหารว่าความเรียบง่ายและความเหมาะสมสามารถสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ คุณอยากให้ผมทำ เอส อี โอ สำหรับ YouTube ด้วยไหมครับ เช่นชื่อวิดีโอคำอธิบาย keyword และแฮชแท็กในภาษาไทยเหมือนที่คุณเคยขอสำหรับวิดีโออื่นๆ A E S A radar, which provides superior tracking and resistance to jamming. The Gripen E, in particular, reflects Saab's commitment to keeping the fighter relevant in an era where stealth, networking, and electronic warfare dominate the battlefield. It has enhanced data link system, improved situational awareness too, and the ability to integrate new weapon system with relative ease, ensuring it can meet the challenge of tomorrow's combat environment. In conclusion, the Saab Jas thirty-nine Gripen stands as a remarkable achievement in modern aviation. It proves that a fighter jet does not need to be the heaviest, most expensive, or most high to be truly effective.
Instead, by focusing on agility, advanced avionics, multi-role adaptability, and cost efficiency, Sweden created a fighter that meets its national defense needs while also winning international respect. The Gripen symbolizes strategic independence, demonstrating how a smaller nation can design and field a world-class fighter that competes on the global stage. It has defended Sweden's sky, strengthened allied air forces, and influenced the philosophy of modern fighter design. Whether soaring at supersonic speed, patrolling quietly in peacetime sky, or serving as the backbone of partner nation defense, the Gripen continues to embody the mythological griffin it is named after, powerful, adaptable, and vigilant. For audience at a show, military briefing, or in the pages of aviation history, the Saab Gripen is not just another jet. It is a clear statement that excellence in combat aviation can be achieved through intelligence, balance, and innovation.